นี่ฉันเริ่มฝึกฝนแล้วเหรอ
พลังวิญญาณปริมาณมหาศาลที่ถูกดูดซับเข้าไป ราวกับเป็นหลุมดำของพลังวิญญาณเลยทีเดียว
คนผู้นี้คือใครกันแน่ ดูเหมือนว่านายไม่ได้แค่ย่อดินแดนลี้ลับนี้ นายกำลังจะทำลายมันด้วยงั้นเหรอ
ถูกต้อง เห็นไหมล่ะ พลังวิญญาณอันมหาศาลนี้ ที่แห่งนี้คือหลุมฝังศพที่เฉียนจิ้งเตรียมไว้เพื่อการคืนชีพของตัวเอง แต่มันใช้ทรัพยากรมากมายอย่างที่นึกไม่ถึง และตอนนี้ทุกอย่างตกเป็นของฉัน
น่าสนใจแฮะ แต่นายควบคุมมิติลี้ลับนี้ได้ยังไงกัน
หึม นายคิดว่าฉันจะบอกนายหรือไง
โอ้ ยังไงก็ตาม ต่อให้นายมีพลังวิญญาณมากมายเพียงใด นายก็ยังมีฝีมือแค่นี้เองสินะ นี่มันยิ่งยืนยันสมมติฐานของฉัน นายไม่ใช่มู่หลงหยุนไห่ตัวจริงเลยสักนิด
เพอเจอร์ ฉันไม่ใช่มู่หลงหยุนไห่ งั้นฉันจะเป็นใครได้อีกล่ะ
ฉันบอกแล้วไง ก็แค่ร่างจำแลงเท่านั้นเอง
สรุปก็คือ เธอก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าความเข้มข้นของพลังวิญญาณที่นี่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และขอบเขตก็กำลังขยายออกไป เราต้องหาทางกระจายพลังวิญญาณนี้ไปยังเมืองรอบๆโดยเร็วที่สุด ไม่อย่างนั้น ความเข้มข้นที่สูงเกินไปจะทำให้คนที่ยังไม่ปรับตัวจำนวนมากเสียชีวิตอย่างไม่คาดฝัน
แต่ว่าที่นี่มันนอกเขตแดนพวกเรา พวกเรามาทำภารกิจลับตามคำสั่งของนายพล เรื่องอำนาจควบคุมอะไรนี่ อย่าไปพูดถึงเลย องค์กร ดับเบิลยู ยังต่อต้านพวกเราอีก ตอนนี้แค่ไม่โดนแจ้งจับก็ดีแค่ไหนแล้ว
เกือบลืมไปเลย ฉันนึกว่าที่นี่อยู่ในเขตประเทศเรา
งั้น พวกเราจะทำยังไงดีล่ะ
แบบนี้สิ ถ้าจะให้พูดจริงๆ พลังวิญญาณที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ ต่อไปต้องกลายเป็นสถานที่ฝึกฝนระดับศักดิ์สิทธิ์แน่ๆ ถ้าให้ฉันพูดแล้วก็ เสียดายจริงๆ ถ้าไม่ได้อยู่ในเขตแดนบ้านเรา พูดแบบนี้ไม่ได้นะ ถึงจะอยู่นอกเขตก็เถอะ แต่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้คนธรรมดาจำนวนมาก พวกเราก็ไม่สามารถ หืม ทางนั้น เหมือนมีใครกำลังดูดพลังวิญญาณอยู่หรอ แถมยังปริมาณมหาศาลขนาดนี้ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่พวกเราที่พยายามอยู่ พวกเรากระจายตัวออกไปช่วยกันเถอะ ฮะ แล้วจะช่วยยังไงล่ะเนี่ย เหมือนกับนักบำเพ็ญตนเรื่อนนามคนนั้น พวกเราก็ต้องดูดซับพลังวิญญาณให้มากที่สุด เพื่อลดความเร็วในการแพร่กระจายของพลังวิญญาณ นี่มันไม่เกินไปหน่อยหรอ พวกเรามีแค่ไม่กี่คนเองนะ พลังวิญญาณนี้สามารถแพร่กระจายได้ทั่วทั้งทวีปเลยนะ พยายามให้สุดฝีมือ ถือซะว่าเป็นการฝึกฝนที่หาได้ยากครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ก็ได้
พวกเราถอยก่อนเถอะ เรื่องที่นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะเข้าร่วมได้ และยังต้องรายงานเรื่องการทรยศของเมิ่งหูให้นายพลสวีรู้ด้วย ไอ้เมิ่งหูบ้านั่น ไม่นึกเลยว่าไอ้พวก ดับเบิลยู จะสามารถแทรกซึมเข้ามาได้แม้กระทั่งหน่วยรบพิเศษ
นายควบคุมพลังใหม่ได้แล้วงั้นเหรอ มันไม่เหมือนกับพลังไท่เสวียนของนายสมัยก่อนเลยนี่
งั้นฉันก็ขอคืนคำ นายคิดว่าฉันจะตอบคำถามของนายจริงๆหรอ
ช่างเถอะ ถึงจะดูดซับมาได้นิดเดียว แต่แค่นี้ก็พอจะจัดการแกได้แล้ว
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ